นึกมาเลย
งานบุญใหญ่ๆเสียนบ่พลาดนะ
น้อมจิตน้อมใจพร้อมเพรียงกันมาหาท่านนะ
โอ้
ธรรม
ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ
บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวารังคันธัง
วันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มา รับโชคใหญ่รับบุญใหญ่ด้วยกันนะครับผม
สีวาลีจะมหาเถ
เป็นงานหล่อพระนะครับงานหล่อพระของ
รัง อาหังวันทามิตุระโต
วัดพระตีนะครับผม นี่นะครับ
อาหังวันทามิธาตุโย
หลังจากที่มาพระตีมาอยู่วัดนี้เป็นวันแรกนะครับผมก็ภาวนาไว้เนาะว่าอยากสร้างองค์พระมหาจักรพรรดิแต่ปัจจัยไม่มีเลยนะครับ
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ
ก็ได้สายบุญจากทาง FC นะครับ
ธัมม สังฆปูเชมิ
เป็น
นะโมพุทธายะ
แรงบุญนะครับผม ทางแอดมินก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับผมมีโชคมีลาภนะครับ
พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์
การหล่อพระนี่ได้หลายกับหลายกันเลยนะครับผมขอให้
สีสา สาสุธรรมา
FC ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ถือบางท่านอาจจะไม่ได้มานะครับผมก็
ยะถาพุทโมนะ
ช่วยส่งแรงนะครับแรงบุญแรงอะไรกลับไปหา
พุทธ
FC ทุกท่านเลยนะครับ
บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
แอดมินพูดไปก็ขนลุกไปนะครับผม
อัคคีทานังวารังคันธัง
นี่นะครับก็คือ น้ำใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับผมได้มา
สีวาลีจะมหาเถรัง
ร่วมบุญกันนะครับ
อาหังวันทามิตุระโต
FC ที่อยู่ทางบ้านก็ส่งแรงใจมา
อา
รับบุญใหญ่กันนะครับผม
หังวันทามิทาตุโย
ครับวันนี้ก็น้องเบลก็จะจุดธูปเสี่ยงทายเผื่อมีโชคลาภนะครับผม
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ
อันนี้ก็ทะเบียนรถที่มา
ธัมม สังฆ
CPAC นะครับผม
ปูเชมิ นะโมพุทธายะ
816234นะครับผม
พระพุทธไตรรัตน
CPAC รถ CPAC ที่เอา
ญาณ ม
CPAC มาหล่อพระนะฮะ
ณีนพรัตน์ สีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
นี่นะครับ
พุทธ
เป็นการหล่อพระเป็นการสะสมบุญนะครับ
บูชาธัมม
FC
บูชาสังฆบูชา
ครับ เป็นการสะสมบุญใหญ่นะฮะผม
อัคคีทานังวารังคันธัง
วันนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากสกลนครนะครับ
ชีวาลีจะมหาเถ
ปู่สกลนะครับผม
รัง อาหังวันทามิตุระโต
วันนี้ก็ได้ เมตตานะครับผมมาจุดธูป
อาหังวันทามิธาตุโย
จุดประทัด นะครับผม
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมม
ปู่สกลนะฮะ
สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
ทายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณ
พระพุทธไตรรัตน ญาณ
มานีนพรัตน์ ศรีสหัส
นี่ครับน้องเบลน้องเบลจุด2 รอบแล้วใช่ไหมครับน้องเบล
สุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ
รอบแรกเมื่อวานตัวไหนครับ
ยะถาพุทโมนะ
จะเป็น 883 หรือ 833
พุทธ บูชาธัมม
883 หรือ
บูชาสังฆ
833 นะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดธูปรอบแรกของน้องเบลเดี๋ยวรอบ 2เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ
บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ
เทลัง
รัง อาหังวันทามิตุระโต
อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
อาหังวันทามิธาตุโย อา
อาหังวันทามิสัพพโส
หังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบู
วันทามิ
จังไดปู่
งวดนี้ตรง
ธาตุโย
งวดนี้ตรง
อาหังวันทามิ
ประทัดประทัดเลขประทัด
โอ้ครับครับครับ
สัพพโส โพ
เวลาแล้ว
ครับผมวันนี้ก็ร่วมต่อ
โมทนาใจเย็นลูกหลานเนาะเอาค่อยๆต่อไปเรื่อยลิ้นก็ได้
ลิ้นพญานาคนะฮะ วันนี้มารับบุญใหญ่กันนะครับ FC
ต่อให้มันเอาไปซื้อเพื่อออกนอกจากข้างวัดนั่นละเอาสับเขาไงก็เอาเด้อลูกหลาน
นี่นะครับ มารับบุญใหญ่กันนะครับผม
พร้อมกัน ผู้ใดต่อแล้วผู้ใดเอ่ยสับเอ่ยน้ำก็
มาดูธูปของน้องเบลกันดีกว่า
โมทนาบุญลูกหลานเด้อโมทนาบุญนำ
นะฮะ 172นะครับผม 172
ท่านแล้วท่านไม่เหลือตัวเด้ท่าน
เอ้า 172นี่คุ้นๆนะครับผม
เอาใส่เด้อ
ตรงกับเลขพ่ออู๊ดเลยนะครับ172 127นี่เนาะ
นะ
ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
โมพุทธายะพระพุทธ
เอา
ไตรรัตน
อันนี้ก็ของ
ญาณ
น้องเบลนะฮะน้องเบลได้จุดธูปไว้นะครับผม
ม ณีนพรัตน์ ศรีสหัส
จุด น้องเบลว่าจะจุด 2 รอบรอบแรกก็คือได้
สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
833นะฮะ วันนี้ได้
ยะถาพุทโมนะ
173นะครับผม เอาเดี๋ยวเราจะไปดูเศียรพระข้างบนนะครับตัวไหนเอ่ย
พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
27นะครับ FC
อาคีทานังวารังคันทัง
27 อีกข้างหนึ่ง 26นะครับ
สีวารี
27นะครับผม 27กับ 26 นะฮะ
จะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต
หล่อองค์พระมหาจักรพรรดินะครับผม
อา หังวันทามิธาตุโย
วันนี้เรามา
อาหังวันทามิสัพพโส
รับบุญกันครับผม เผื่อจะ FC ทุกท่านจะได้มีโชคมีลาภนะฮะ
พุทธ ธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ
นานๆจะได้หล่อสักทีนะครับผมจะได้เจอสักทีนะฮะ
พระพุทธไตรรัตน
วันนี้มาร่วมบุญกันนะครับ
ญาณ มณีนพรัตน์
ธูปของน้องเบลก็คือ
ศรีสหัสสะสุธัมมา
172นะครับตรงกับพ่ออู๊ดนะครับส่วนเลขเศียรพระข้างบน
พุทโธ ธัมโมสังโฆ
27นะครับ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
สังฆบูชา
บูชา
อัคคีทานังวารังคันทัง สีวา
สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต
วันทามิตุระโต
นี่ก็
หรือจะปีนต้นไม้ก็ได้
ปู่สกลจุด ประทัดนะครับผมจุดประทัดนะครับจุดเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้น
หาที่นั่งดีๆเราจะสวด
โอ้ยเสียงอะไร <laughs> ครับผม ครับ
เราจะสวด5 จบ
โอ้ คือสูงแน่ละครับปู่
สวดองค์บารมี
มันไปมัดข้างปวดเลย
องค์บารมีแล้วก็
ไทยให้
สูงนะครับ
ตัวไหนเนาะมันจะไม่ออกบนเหรอครับปู่
คนทั้งหลายพบ บูรพกษัตริย์
บน
บนนะครับ
ไทยให้ประเทศชาติศาสนา
ปูว่าบนนะครับ
97542
เนอะ
พระมหากษัตริย์
97542นะครับก็ได้เห็นอยู่ครับ
นั่น เห็นว่า
หรือรูปลักษณ์ที่เราสร้างวันนี้
แต่เก่าเรา
นึกมาเลย
งานบุญใหญ่ๆเสียนบ่พลาดนะ
น้อมจิตน้อมใจพร้อมเพรียงกันมาหาท่านนะ
โอ้ ถ้าบุญใหญ่อย่างนี้ไม่พลาดนะครับปู่
บุญกฐินบุญอะไรเหมือนกันเนี่ย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรัตนาบารมีหลวงปู่ดู
อย่าลืมเข้า 75 เนาะครับเนาะ
ตอนนี้มีกระบุญใหญ่ๆ
พร้อมบริวารทั้งหมด
โอ้ 975 กับ 42 นะครับ
รวม จงรวมจักรพรรดิ
จังซั่นเราก็จะได้ไปบอกลูกหลานข่อยนำ
จงรวมใจสรณคม บารมีพากันสร้าง
โบดลางเนี่ย
ครับผม
ขึ้นใน
ปูจับ
มัก
วันนี้รูปลักษณ์จักรพรรดิ
นิ่งๆนะคะเด้อ
ปู่มัก 42
42เอา
ให้เป็นกระแสเดียวกัน
อยู่วัดคือกันเด้
ครับ
ปูเพิ่นมัก 42
กับรูปลักษณ์
งวด 75นะ
นะครับ
จักรพรรดิไตร
อืม
สองตัวล่างเด้มันออกหลัก
สรณคมรูปลักษณ์ที่หลวงปู่หลวงตา
ครับผม
ออกเด่นก็หมู่
และบริวารของพวกเราทั้งหลายได้สร้างขึ้น
เดี๋ยว 42แล้วก็มันปูมักเด้อ
ครับผม
ครับผม
ใน
ปูมัก
พากระ
อธิษฐานให้
42 ครับ
โศกลาบลำๆเรื่อยๆ
เกิดกระแสวันนี้
ได้สร้างบุญ
ครับ
เป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดนะ
สร้างกุศลนำกัน
97542 นะครับ
ครับ
ใครสวดจักรพรรดิไตร
FC ครับ
ปูอันจับนิ่งๆนะคะ
สรณคม สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา
จับหาง
ปูเสียวไปน้ำอยู่บ่
สร้างบารมีทำความดีอธิษฐานอะไร
เอาไปนำมาเนาะเขาสิไปยั่วกิเลสเนาะ
ขอให้งานบุญทั้งหมด ไปตามรูปลักษณ์
ถ่ายรูปไว้
คือบ่เห็นเนาะปูหันจังนี้
ทั้งหมดนะแผ่ให้มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย
975กับ 4
สะ
อันไหนครับ
16 ธันวานะเว้ย
นะ โม
16 ธันวา
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
97542 นะครับผมแนวทางของปู่สกลเนาะ
สัมมา สัมพุ
ครับผมอันนี้ก็สรุปนะครับสรุป แนวทางวันนี้นะครับผมองค์พระมหาจักรพรรดิที่หล่อ องค์นี้เป็นองค์ที่147นะครับผม ส่วนเงินปากนาคนั้นก็ ลงท้ายอยู่ที่372นะครับส่วนเลขธูปน้องเบลจุดเมื่อวานได้833หรือว่า883นะครับผม เลขธูปวันนี้ก็172นะฮะ ส่วนเลขประทัดของปู่สกลก็97542นะครับผมนี่นะครับก็เป็นแนวทางของวันนี้เนาะ ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำไรให้กับช่องโอปอพารวยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ